แล้วก็แม็กเลดี้นะฮะ ทั้งห้าท่านนะฮะเดี๋ยวเราเลือกนะฮะ ขอให้ ตัวแทนของทางแม็กเลดี้นะครับเลือกที่จะมอบของรางวัลให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานของเราในวันนี้ทั้งห้าท่านขอเชิญได้เลยนะครับขอเชิญน้องเดินกลับมาได้เลยนะครับพี่ๆเชิญ เดินเชิญเดินกลับมาได้เลยนะครับแล้วขอเสียงปรบมือด้วยครับ อ่าขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาละฮะเอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้แทนรางวัลของเราทั้งห้าคนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับเอาละฮะเดี๋ยวขอเรียนเชิญพักผ่อนอีกสักรอบหนึ่งก่อนกันละกันนะครับครับขอเรียนเชิญเลยนะฮะทั้งห้าท่านเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะเอ๊ะแต่ผมว่า หลายท่านคงอยากจะทราบว่า เหลือคันนี้อีกคันหนึ่งแล้วจะเป็นของใครเอาอย่างนี้ดีกว่า ให้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ ให้ทั้งห้าคนเนี่ยนะฮะ เป็นตัวแทนในการจับสักหนึ่งรางวัล ผมขออนุญาตเป็นแม็กกันละกันนะฮะในการหา หนึ่งรางวัลสำหรับมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าฟีโน่คันนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีน้องช่วยกันโกยนะฮะแล้วก็แม็กเป็นคนช่วยอ่านให้กับพี่ด้วยนะฮะว่าใครที่จะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลที่สองของเรานะครับนั่นก็คือมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าฟีโน่คันนี้ครับพร้อมแล้วนะฮะโอเคนะฮะขอเรียนเชิญครับทีมงานครับ อ่า ได้แล้วครับ ผู้โชคดีได้แก่ นายปิยเกียรติชื่อผมชื่อผมเองครับ อยากได้
ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าสาวคนนี้ชอบขับมอเตอร์ไซค์หรือเปล่านะครับผม
ครับ
เอ่อสามารถขับไปจ่ายตลาดได้เลยนะครับแบบว่าขับเล่นขับแฟชั่นขับวัยรุ่นขับไปเที่ยวได้เลยนะครับผม
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะไม่แน่ใจว่าเป็นผู้โชคดีหรือผู้โชคร้าย
ทำไมครับ
เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณได้รับรางวัลนี้ก็แปลว่าคุณไม่ได้รับรางวัลใหญ่
โหนี่ยังไม่ใหญ่อีกนะครับ
ถูกต้องไหม ยังไม่ใหญ่ก็คือเดี๋ยวเราก็ต้องก็ต้องแจกอีกสิบรางวัล
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอเคนะครับอ่ะให้แม็กประกาศเลยครับ
โอเคครับผมนางสาวคณางเชษฐบุตรครับ จากจังหวัดขอนแก่นนะครับผม
คร
เบอร์โทัรศูนย์
บ
แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า ห้า สอง ตึ๊ดตึ๊ด
โอเคนะครับขอแสดงความยินดีขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับเอาละฮะตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เก็บนะฮะใบนี้นะฮะนะครับเดี๋ยวทางทีมงานเก็บนะฮะแล้วก็ติดต่อกลับไปที่ผู้โชคดีเลยนะครับนอกจาก รางวัลมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าฟีโน่คันนี้แล้วนะครับอย่างที่เราบอกกันไปนะครับว่าเราก็ยังจะมีรางวัลใหญ่นะครับเราจับเลยไหม จับเลยนะฮะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมเพื่อความโปร่งใสนะครับเราคงจะ ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารนะครับที่จะขึ้นมาร่วมกันช่วยกันจับกับเรานะครับผมขอกราบเรียนเชิญคุณอดิศักดิ์บางโมนะครับผู้จัดการฝ่ายอาวุโสด้านการตลาดบริษัทรังสิตจำกัดนะครับขึ้นมาจับรางวัลนะครับแพ็กเกจทัวร์นะครับพร้อมกับ การเดินทางไปที่เกาหลีพร้อมกับน้องๆนะครับและ ไปดูคอนเสิร์ตของเราผมขออนุญาตคุณอดิศักดิ์ห้ารางวัลด้วยกันครับคุณอดิศักดิ์ครับขอเรียนเชิญครับ หนึ่งแล้วครับ ครับสองแล้วครับ สามครับ สี่แล้วนะครับคุณอดิศักดิ์ครับ ห้าแล้วครับครับครับผมขอกราบเรียนเชิญคุณอดิศักดิ์ด้านหน้าเลยนะครับเพื่อที่ จะ ทำการอ่านรายชื่อนะครับ ครับ